รักอิเลยคือเรื่องของนับสู้กันนี่อันเนาะ นั่นเรียกว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนั่น แต่ดึงเราให้ต่ำลง ที่ทำให้เราไปทำบาปเนาะทั้งหมดคือนับสู้ ก็คือนับสู้คืออารมณ์กันนี้อัลลอฮ์บอกในกุรอานนั้น นับสู้นั้นมีสามประเภท เนาะ อันที่หนึ่งคือ อัมมาเราะห์ อันนัฟซุลอัมมาเราะห์ก็คือนัฟสู้ที่ชายให้ทำชั่วสิ่งเดียว คนคนนึงเกิดมา นอนนัฟสู้คืออารมณ์มีแต่เรื่องไม่ดีทั้งเพน นอนทำอยากจะทำหรือ นัฟสู้สามารถบงการให้คนคนนั้นทำแต่เรื่องไม่ดี เรื่องที่ผิดจากคำสั่งอัลลอฮ์ทั้งหมดนั่นก็เรียกอัมมาเราะห์ คราวนี้เบอร์ใดก็ตามคนคนหนึ่งเริ่มฝึกฝนกันนี่เนาะเริ่มฝึกฝนเริ่มปฏิบัติตามคำสั่งอัลลอฮ์และรอซูล อย่างว่าเนาะนับสู้เราจะขึ้นมาหรือนับสู้ของคนนั้นจะขึ้นมาเป็นนับสู้เลาวามะ เลาวามะก็คือเอาละบางทีกายยังที่ทำชั่วอยู่เลย แต่ว่าบางทีก็นึกจะทำความดีมีความรู้สึกอยากทำความดีมากขึ้น นั่นก็เรียกว่านับสู้เลาวามะ อย่างว่าเนาะอยากจะเรียนอยากจะปฏิบัติให้ถูกต้อง ประมาณนี้แหละ แต่อนุตตายกันนี้แหละก็คือนัฟสู้มุตมะอินนะ เนาะเป็นนัฟสู้ที่สงบหนิ่งคือเชื่อฟัง ปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนัฟสู้ที่ไม่เป็นภัยต่อตัวของเจ้าข้อก็คือคนคนนั้นเอง และจะเป็นนัฟสู้ที่ไม่เป็นภัยต่อคนรอบข้าง เห็นไหมแค่นี้ เมื่อไรพวกเราก็เหมือนกันบางทีการต้องเรียนเรื่องนี้ให้มากเราเรื่องใจนี่เรื่องนัฟสู้นี่ สาเหตุก็เพราะว่า ให้เราเตรียมตัวหรือฝึกฝนนัฟสู้ให้เป็นนัฟสู้มุตมะอินนะ อย่าให้ไปเป็นการข้อดูอา หรือเป็นการข้อดูอาโดยการตะวัดส้นตามตามที่ในในตัลกินนะ เออเราไปเล่นในตัลกินมา ตัลกินตอนตายจะใช้คำว่าตอนที่ว่าคนนึงตายไปแล้วแล้วก็สอนตัลกินไม่น่าอยู่ว่าเขาเขาก็บอกว่ายาอายะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะ นะโอนัฟซู ที่สงบนิ่งเลย อิรจีอีอิลาร็อบบิกิรอดียะตัมมารดียะ มึงจงกลับไปหาพระเจ้าของมึงในสภาพที่ มึงเองนั้นรอดียะตันพอใจในการกลับไป คือกลับไปหาอัลลอฮ์โดยสภาพที่มึงพอใจเตรียมพร้อมไว้ทุกสิ่งแหละ อย่างว่าเนาะมารดียะตัวมึงนั้นก็เป็นผู้ที่ทุกพอใจอัลลอฮ์เห็นมึงก็อัลลอฮ์ก็พอใจ อัลลอฮ์ก็เลยกล่าวว่าฟัดคูลีฟีอิบาดีมึงจงเข้าไปในกลุ่มของบรรดาบ่าวของกูคำว่าบ่าวอัลลอฮ์เห็นไหมคำว่าบ่าวคือทาสทาสคือผู้ที่ยอมจำนนต่อคำสั่ง ทาสคือผู้ที่มีหน้าที่ทำให้ผู้เป็นนาย อันนอเกิดความพึงพอใจนั่นคือลักษณะของการเป็นทาส นี่นะ อะไรนะ นานไหม นานพอนานไหม สาเหตุ บนบนหลังจามเนี่ยหลังจัดเนี้ย เออก็ ก็มันก็ว่าพวกเมื่อเมื่อเป็นนับสู้แบบนี้อย่างไรเนาะมันจะเป็นนับสู้ที่สมบูรณ์แบบ อย่างไรอิรจีอิลาร็อบบิกิรอดียะตัมมารดียะอัลลอฮ์มึงจงกลับไปหาพระเจ้าของมึงในสภาพที่มึงนั้น พึงพอใจและก็มารดียะทุกพอใจ ฟะดะคูลีฟีอิบาดีอัลลอฮ์ว่ามึงจงข้าไปโยนในกลุ่มเดียวกับบรรดาบ่าวของกูเห็นไหมครับว่าบ่าวคือทาสของกูทาสคือ คนที่ยอมจำนน เห็นไหมเขาคำว่าทาสเห็นไหมเราเลยคำว่าทาสก่อนทาสอัลลอฮ์คืออะไร ก็คือไม่มีริยะไม่มีตะกับบรไม่มีการอวดดี อัลลอฮ์สั่งพันในกระทำพันนั้น เห็นไหมเนาะไม่ต้องกลัวถ้าเราทำตามอัลลอฮ์ ไม่ต้องอายถ้าเราทำเพื่อให้ เกี่ยวกับเรื่องของอัลลอฮ์ เห็นไหมเนาะแล้วก็เราวะดะคูลีฟีอิบาดีวะดะคูลีญันนะตี มึงจงข่าวสวรรค์ของกูนั่นคือสิ่งที่เขาซ่อนคนตายใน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 กูโบ และก็เป็นการซ่อนแบบข้อดูอาเอออัลลอฮ์ให้คนที่ตายไปนี้ เป็นเสมือนนับสู้ที่เตือนได้เรียกในในกุรอาน แต่ความจริงแล้ว บางทีคนที่ตายไปเห็นไหม เนาะมันมันก็เป็นการข้อดูอาดอกบางที คนคนหนึ่งตายลงไป เนาะเบิกก็ไม่ใช่ไม่ใช่เคยเตรียมตัวไว้ที่กะหมาก อย่างว่าเนาะมันยังไม่ครบกากาเอ มันยังไม่โทษกันนัด อย่างว่าเนาะอันนี้เป็นเรื่องหลาวนะ วันหนึ่ง ครูให้การบ้านลูก อย่างว่าในในในการบ้านเป็นวิชาศาสนาอิสลามนี้ เขาก็ถามว่าวันหนึ่งนั้นมีมันยังวันละกี่เวลา เนี่ยว่าเนาะท่านี้ มาอันตับกับข้าวอยู่ในครัว ป้านั้นซ่อนการบ้านให้ลูก แต่ลูกก็ถามว่าป้านี้ก็ถามว่า อ่ามันยังงั้นที่จำเป็นนั้นวันละกี่เวลา ป้าก็ตอบว่าเซเวลา บังเอิญคือลืมซูโบไปแล้วพอซูโบไม่เคยได้เห็นก็เคยได้เห็นคือลาออกอาซาบักเลยอีเช้านั่นแหละก็บอกลูกว่ามีเซเวลาลูกเออ อย่างว่าเมียได้ยินแต่แต่ที่ก้อยเมียปีมากันนี่เซ่เบื่ออะไรอย่างว่าเนาะบวกตามซูโบมานั่นเนี่ย คือลังอย่าลืมว่าเห็นไหมว่าส่วนใหญ่การส่วนตัลกินนั่นว่า เอานั้นมันเราเล่าเรื่องตัลกินก่อนนะกระชายเนาะนบีบอกว่าคนคนหนึ่งได้รับก้อนการซ่อนตัลกิน คนคนนั้นมาเลกาจะไม่สอบสวนนั่นมีจริงๆใช่ไหมเนาะแต่ปัญหาเดี๋ยวมันเกิดกันนี่ เราก็ไม่รู้ว่าแต่ไอ้ที่นบีแรงตรงนี้ เนาะไม่ถึงทุกคนไหม หรือไม่ถึงคนคนหนึ่งที่พร้อมแล้ว ในการตอบคำถามพร้อมในการกระทำ แต่ว่าเรานั้นพยายามให้อ่านทุกคนและเพื่อไป เพื่อว่าการตัลกีนนี้มันได้ครอบคลุมไปถึงคนที่ไม่พร้อมด้วย คดีสุดท้ายเราไม่ได้ว่าใครกันนี่ว่าที่ตัวเรากันนี่หนึ่ง ไม่ถึงบอกว่าเราก็มาอยู่บนโลกนี้ที่หนึ่งนี้ ก็ควรจะทำให้ครบเร็วๆ อย่างว่าเนาะไม่ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเขาไม่สอนตัลกิน แต่เราก็สามารถพาตัวเรารอดได้ เห็นไหมนี่สำคัญนะกันนี่ ไม่ใช่ว่าเออไม่ปูเห็นเสียงตัวครูว่าเห็นตัวใบว่าถ้าได้รับสอนตัลกินเลยมากก็ว่าไม่ต้องสอบสวนในกูโบ กูก็ไม่ผักเรียนเลย อย่างว่าเนาะไม่ผักทำให้ตักสินลงไปถึงก็ถ้ารับตัลกินถึงเดียว เราก็อยากเป็นแบบนั้นกันนี่ อันที่หนึ่งอันที่สองกันนี้แหละแต่ว่ายาอายะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนานี่ที่เขาเอาเขาเขาเอาอายะนี้มาแล่งในตอนที่เขาเรียกคนตายในกูโบน มันก็เป็นคนกาฟาอุลหรอกเป็นล่างดีเสมือนว่ามึงคือนับสู้นี่แหละเป็นชีวิตที่เชื่อฟังทั้งๆที่บางทีบนดุนยานี้ไม่เคย ไม่เคยเชื่อฟังนี่อย่างไรเนาะประมาณนี้แต่นี้เราไม่ต้องเล่นถึงเขากันนี่แลกถึงเราว่า ควรจะทำให้ครบทุกเรื่องให้สมบูรณ์แล้วๆโดยสิ่งที่เขาจะสอบสวนเราเวลามันจะเราเล่นน้อยๆว่านั้นว่า ก็ถามว่ามารับบุกะใครคือพระเจ้าของมึง คำตอบทุกคนรู้แล้วคืออัลลอฮ์ แต่ว่าคำว่าพระเจ้าคือใครอ่ะ พระเจ้าก็คือคนผู้ที่เราจะต้องยอมรับผู้ที่เราจะต้องรู้จัก คนที่เราจะต้องติดต่อแกทั้งวัน ที่เราจะต้องนึกแกที่เราต้องกลัวหวังรักประมาณนี้อย่างไรเนาะ แต่ถ้าคนคนหนึ่งเคยแต่จำเชื้อไปหรอก ไม่เคยมายั้งก่อนนี่ถ้าว่าเราก็ใช้แล้วว่าตัลกินนั้นมัน ระงับการสอบสวนได้ แต่ว่ากับใครกี่คนเราก็ไม่รู้กันนี่ อย่างว่าถ้าเกิดไม่เคยมายั้งลงไปเลยนี่ อ่าอย่างว่าเนาะ ปกติว่า มารับบุกาใครพระเจ้าของมึง ตัวเดียวมันจะเหมือน เวลานายสอบสวนมอนนะ หรือลาว มันเคยมีไปแต่ในคลิปมันจะมีมั้งไง คนโบนลาวหรือมอนเวลาจะเข้าเมืองไทยอย่างไรเนาะเวลารับหนี้มันนั้น ต้องการเอาตัวรอดโดยการที่จะต้องร้องเพลงมาสองเพลงเอาสามเพลงให้ได้ เพื่อต้องการจะบอกว่าเราคือคนไทย หนึ่งกันนี่ เราเป็นชาติ เราที่สองคือเพลงสรรเสริญพระบารมี และก็เพลงที่สามคืออะไรวะ เอ่ออะไรวะ ลอยกระทงเออต้องร้องเพลงลอยกระทงให้ได้ วันเพ็ญเดือนสิบสองนี่แหละต้องร้องให้ได้ คราวนี้ วันหนึ่ง คนนัวฝ่ายฝ่ายลาวมันตกจับกัน กันได้พอจับปั๊บมันมันคนไทยก็ว่าเราเพลงไง อ่าแน่นอนเราเป็นจัดดิเรียกเรียกมันจำมาเหม็นอะไรอย่างไรเนาะอ่าเพลงจัดเราเพลงจัดเพลงสั้นแต่เส้นบารมี แล้วก็ร้องเพลง <coughs> ลอยกระทง ก็ชวนเล่นกันนี่ก็ชวนเล่นนู้นเล่นนี้เอาลองร้องเพลงจัดดิ การร้องเพลงจัดบางทีแต่เอาจริงปั๊บพอเขาเล่นให้มัวก็เลยปั๊บ <coughs> แน่ลองร้องเพลง <coughs> ลอยกระทงดิ ประเทศไทยกันนี่ได้จะรู้แล้ว <coughs> อย่างว่าเนาะพอเขาว่าเราเพลงลอยกระทงข้าวราพุทธเจ้าหน่อยเพราะอะไรล่ะ พอจำลงไปกันนี่เหมือนกันนะตัวกันเองพอเขาบอกว่าเขาถามว่ามารับบุกาใครคือพระเจ้ามึงโทรไปบ้านว่าอัลลอฮ์จริงไง แต่ทุกลอกหลอกกี่ทีไหมเดี๋ยวแกก็ถูกจมดินมาแล้วกันนี่ แต่เห็นไหมว่าทุกตายคืออย่าวังหลุกคลุก อย่าให้น้อยอย่าวังหลุกก็ทำให้ครบแล้วแล้วรู้จักอัลลอฮ์แล้วแล้วเป็นบ่าวของแกจริงๆสมกับการที่ทุกเรียกว่ายาอายะตวันนัฟซุลมุตมะอินนะ เป็นนัฟซูที่นิ่งแล้วที่สงบแล้วแต่ว่าเนาะเป็นนัฟซูที่ไม่เป็นผิดเป็นภัยแก่ตัวเองเป็นนัฟซูที่ไม่เป็นผิดเป็นภัยแก่คนอื่น แต่ว่าเนาะอ่าซึ่งจะเป็นบรรดาช่วงแล้วก็ถ้าว่าว่ามันนบีอยู่กับใครนบีของมึง ยิ่งฮะดิษต่างๆกินมีหมากันนะบางที่เขาไม่ถามไหมว่าใครนบีมึงแต่เขาพานบีมาให้เลย คนนี้มึงว่ามึงกี่ว่าคุยกับคนนี้ คนที่เขาตับตับเห็นอย่างไรนะ ถ้าถ้าคนที่เป็นมุสลิมเราอิสลามเราที่เราเคยศอลาวาตเป็นประจำที่เราเรียนรู้ลักษณะของนบี อันนี้เราจะมีสื่อกลางในการรู้จักได้เลยเราต้องอ่อนและคนนี้แหละคือนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ถ้าคนทั้งสองว่ามุฮัมมัดหรอกแต่ไม่เคยศอลาวาตไม่เคยทำตามแก ใช่ไหมเนาะไม่เคยลึกซึ้งในหนตาของแกถ้าว่าคำตามจ้าแล้วตอบได้ที่เด็กหรอกแต่พอพอทุกลอกล้อได้ใจโรโรมันก็ม่อนม่อนมันก็เล่าไปคำมามันก็อย่างนั้น โรโรเราเป็นสั้นระเซินกลายเป็นอ่าลอยกระทงให้มานี่ก็เหมือนกัน ก็ถ้าว่าว่ามันอีว่ามันอิมาว่ามาอิมามุกะอะไรคืออิหมัมของมึง เราก็ตอบได้ว่ากุรอานให้มันตอบได้จริงๆนี่จะบอกพวกเรานี่นานๆไปนะ เอาและปีนี้จะมาอ่านกุรอานได้ปีหน้าปีไรเพื่อไปชาติลอและชาติลอและเรามีอายุยืนยาวมีร่างกายแข็งแรง นะเนาะเราบอกว่าไอ้ชัยฏอนเนอร์มึงประเมินกูตามไปรอบหน้าเราอาจจะเสือตัฟซีรมาสักเล่ม เออเราจะอ่านวิชาตัฟซีรกุรอานกันนี่กุรอานเขาเล่งว่าปรืออัลลอฮ์เล่งด้วยเราว่าปรือ เตือนมาเหมือนกันนะพอเขาถามว่าว่ามันอิมามุกะว่ามาอิมามุกะอะไรเป็นอิหมัมมึงเราก็ตอบว่ากุรอาน อ่านก็ไม่โทษกันนี่ เห็นไหมอ่านไม่โทษนะ อืมเราบางคนก็นั่นไม่ได้ว่าเลยอ่านเราไม่ได้ว่าเลยอ่านคนเดียวแหละโทษตลอด อ๋อเนาะ เอ อ่านที่ไหนกระทบหมดไม่รู้ใส่ที่เกาะยาวอ่านไม่ถูกอ่านที่อื่นตกถักมาที่นี้อ่านอ่านที่อื่นไม่กระทบถักมาที่นี้ตกถักก็ไม่รู้ไม่ว่ากัน อ่านแล้วเทียบอ่านบางทีก็ยังไม่สมบูรณ์นะ ต้องเข้าใจด้วยอัลลอฮ์สั่งอะไรเราไว้กี่สิ่งในกุรอานอัลลอฮ์ห้ามเราอะไรไว้กี่สิ่งในกุรอาน เห็นไหมเนาะ เราถ้าเราไปดูกุรอานอย่างมาเนาะกุรอานนี่คือเป็นคัมภีร์ที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอาคิเราะห์นะ มีหมดทั้งเรื่องดูเนี่ยการใช้ชีวิตของเรากับคนรอบข้างกับพี่น้อง กรณีรัฐนั้นพี่น้องใกล้ชิดพี่น้องไม่ใกล้ชิดตามใจ อย่างว่าเนาะการถ้าถ้าเรามีปัญหาทะเลาะกับพี่น้องมาสู้หากินไม่เกิดนะ อัลลอฮ์การแล่งเป็นในวะในกุรอาน ถ้าเราดีกับพี่น้องเมื่อกันในคนคนหนึ่งเจ็บกายไม่บายสมมตินะเจ็บกายไม่บายรักษาไม่ให้ สิ่งที่เขาคิดว่าเรากับพี่น้องเราดีกันไหม อย่างว่าเนาะที่พวกเราตอนนี้หน่อย เอ่อส่วนมากก็คือล้อกันแหละเราว่าพี่น้องพี่ลูกพี่ลูกน้องกันล้อขัดแย้งกัน มาเพราะอันนี้คืออาคิรซามานแต่ที่เขาถามว่าว่ามาอิมามุกาเราก็ตอบได้ว่าอิมัมแต่ว่านั้นเนี่ยอิมัมคือตั้งนำแต่เราไม่เคยรู้ทักตัวนึงว่าข้างในมันแปลว่าสมมติไปอันนี้สมมตินะ มีคนชายวัยรุ่นคนนึง อันนั้นไปชอบลูกสาวมอนกัน นั่นนะลูกสาวมอนก็มีการเขียนจดหมายกันบอกว่าบอกว่าเขียนจดหมายนะเขียนจดหมายภาษาเขาก็เขียนภาษามอนมากัน อ่านอ่านไม่ถูกถ้าว่าเอาเอามาจากจดหมาย เหมือนกันกับในกุรอานนี่นี่คือจดหมายของอัลลอฮ์เนี่ย ผมไม่ได้แต่ว่ากุรอานคือจดหมายมอนนะแต่ว่าที่ว่ากุรอานคือของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ที่เคยแกส่งมาให้เราอย่างไรต้องการให้เราเรารู้เนื้อหาด้วย ไม่ใช่แต่อ่านอย่างเดียวให้เรารู้เนื้อหารู้คำแปลรู้ถึงความประสงค์ของแกที่แกแรงแบบนี้ต้องการให้เราทำตามแกแบบไหน เห็นไหมคราวนี้ถ้าเราสามารถ อ่านเป็น แปลถูกพอสมควรเอาเนื้อหาในกุรอานมาปฏิบัติ นั่นแหละคือเป็นอิหมัมของเราแต่แต่ที่เราสามารถตอบได้เต็มปากเต็มคำว่า นั่นคืออิหมัมของเราถ้าไม่นั้นมันก็ไม่ค่อยเต็มปากเท่าใด เห็นไหมนะเขาถามว่าว่ามันอิควานุกา ใครเป็นพี่น้องของมึง เราก็ตอบว่ามุสลิมีนมุสลิมาตบรรดามุสลิมผู้ชายบรรดามุสลิมผู้หญิงข้อนี้แหละโดนมาแต่เบื่อน ถูกจมดินกันนี่เพราะอะไร หลอกอะไรนี่นินทาวาอะไรกันได้ไหมนบีก็เลยสั่งเราให้เป็นมุสลิมมุสลิมเต มุสลิมเตแต่ยิ่งคือคนอื่นจะไม่โทษกระทำจากคำพูดหรือการกระทำของคนนั้น คนอื่นจะไม่เดือดร้อนเพราะเราไปนั่นแหละนี่คือที่เราต้องเตรียมตัวเพื่อต้องการทุกทดสอบทุกสอบตามในวันกี่ในนู้นในนู้นในในกูโบ มันก็ถ้าว่าดีว่ามันง่ายมากกันมันก็ไม่ง่ายเอาแลกกันในคนก็เลยแบ่งไปสักประเภทกันนี่ประเภทที่หนึ่งคือตายลงไป ไม่พร้อม เราก็หวังว่า การสอนตัลกินนี้มีผลทำให้คนคนนี้ นอนหลุดพ้นจากการถูกสอบสวนแต่อันอื่นมาหลุดไหมมันจะหลุดอาจจะว่าไม่ต้องถูกสอบสวนก็ได้ เป็นฟิตนะของการสอบสวนจะไม่ถูกแต่ว่าอาจจะถูกเรื่องอื่นกันนี่ อีกประเภทนึงคือพร้อมกันนี่ ถูกสอบสวนหรือไม่ถูกสอบสวนก็ไม่เกี่ยวก็พร้อม อย่างไรเนาะบางที่มาเลกามาถึงพอคนคนนึงอาจจะไม่สอบสวนก็ได้เพราะว่าถามไปมันก็ตอบถูก อย่างไรเนาะพอเขารู้ละเขาไม่มีว่าบัญชีแล้วก็มีอยู่เลยแต่นี่มันไม่ไงกันนี่วันไม่ได้เราพูดมาแล้วก็คือนับสู้ต่างหมดนี่นี่คือสิ่งที่กันกว้างเราต่อชาว ก็คือเรื่องของตา หูปาก นี่คือสิ่งที่กันเรามาสู้ตาคือนี้เรื่องคนยิ่งคนใจอันนี้เรื่องไง หู <coughs> ชอบฟังเรื่องเพื่อน เห็นไหมชอบฟังฟังแล้วถ้าว่าฟังเรื่องเพื่อนไม่จบนอนไม่หลับ อ่าอย่างไรนอนโรคกึ่งกึ่งกลางกลางไม่ได้ทั้งที ปากอันนี้เลยกันนี่ ที่ผลออกมาที่แรกออกมา แต่มีมีผลทำให้เสียหายกลายทำทำให้เราไม่เป็นคนวาลี สิ่งเด็กกินเข้าไปอันนี้อันตรายกว่าเลย เห็นว่าเดี๋ยวแรกอันนี้วันนี้เรามาดูจีเล็กหรือมาสู้วันนี้ มันผมมีนูรีนูรีบ้านนี้บ้านนี้ บ้านบังกะโลนี้เกี่ยวข้องกับยาเกี่ยวกับลาว บังกะโลนี้เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยบ้านคนนี้ ทั้งหมดนี่ เนาะสมมติว่าบ้านบ้านนึงเป็นร้านค้า แต่ว่ายกบ้าน ซื้อที่ดินกับกู้ธนาคารยกบ้านกับกู้ธนาคารค่าของเรามันก็ไป พ้นธนาคารถ้าว่าที่เราเอามากินนะ ทั้งหมดนี่มีผลเสียต่อเราหมดเลยนี่ อย่างว่าเนาะดึงรังมาให้เราเข้าหาอัลลอฮ์ แต่เอาละวันนี้สุดตาสุ่มสุ่มตายว่ามันจะดีซึ่งเอาละตรงนี้อย่างไรเราก็อยากว่าตรงเรื่องกันนี่ แต่มันเดี๋ยวเราพยายามแรงว่าพยายามให้เราตื้อนะ เราก็ควรตื้อกันนบีบอกว่าผู้ใด ศอลาวาตให้กับกู วัวชาววันศุกร์ แปดสิบที ศุกร์นี้ศุกร์นี้เดิมเลย วัวชาววันศุกร์แปดสิบที หลบบาปไปแปดสิบปี ที่เราเรียกต่อไปในวันนี้ว่านับสู้เชตันมัคลุแต่ว่านี่คือตัวดึงรั้งตัวทำให้เราเกิดบาปมีแต่ปัญหา อันนี้ทางอันนี้ทางมาของสิ่งที่ไม่ดี อ่านบีเขาก็แนะนำพ้นตาในการลบ สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเราเห็นไหมเนาะผู้ใดนบีว่าผู้ใดศอลาวาตกับกูว่าเจ้าแปดสิบที ว่าทุกอะไรกันนี้อันนี้จะบอกทุกนะเนาะลบบาปไป แปดสิบปี ที่หนึ่งปีหนึ่งลบไปที่หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งมาความเขาต้องการให้เราสะอาดนั้น แต่ไม่เรียกว่าไอ้ที่ควรซึ่งกันผู้ใดนบีว่าผู้ใดศอลาวาตกับกูเช้าสิบที เช้าสิบทีเย็นสิบที ผู้นี้เหมือนกันได้รับการช่วยเหลือของกูในวันกิยามะฮ์อันนี้ไม่ได้บุศลาได้ก็ได้ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดก็ได้ สันดายาวได้ อย่ามาเห็นไหมว่า ชีวิตเราที่เราอยู่วันนี้มันมันก็ยากในการอิบาดะห์แต่อัลลอฮ์ก็เขาก็เปิดช่องให้ในการที่ทำเราทำเพื่อให้เรา บาปเราได้มามากจริง แต่ว่ามันการลบได้ไม่ยากเหมือนกัน อามานั้น เนาะวัลลอฮุอะลัมประมาณนี้